EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ grammar กับเรื่องที่มีชื่อว่า ตัวอย่างการใช้ direct indirect speech สวัสดีครับทุกคนใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของฝรั่งถามทางแล้วใช่ไหมครับ วันนี้มาอีกแนวหนึ่งบ้างแล้วกันนะครับ นั่นคือเรื่องของ direct และ indirect speech นะครับผม คุ้นๆกันไหมครับว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าแปลตรงตัวนะ direct มันเป็นคำคุณศัพท์ จะมีความหมายว่าโดยตรง และเมื่อเราเติม prefix in ที่แปลว่าไม่เข้าไปนะครับผม เลยทำให้ indirect มีความหมายว่าทางอ้อม อ้าว แล้วแบบนี้พอมาร่วมกับ speech หรือว่าคำพูดเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรล่ะครับ ใครอยากรู้บ้าง วันนี้เราไปฟังกันในพอดแคสต์นี้เลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปฟังนะ แน่นอนว่าอยากขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ ด้วยการกดติดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลย อ่ะ เราไปเริ่มต้นในเรื่องของ direct speech กันดีกว่านะครับ direct speech นะครับ คือการที่เราเอาคำพูดของคนอื่นมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยยังคงรูปแบบเดิมไว้เป๊ะๆนะ พูดตามที่เราจำได้ เจ้าคำพูดนั้นๆเนี่ยมักอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเสมอ ตัวอย่างเช่น Barbara said I didn't realize it was midnight. บาบาร่าพูดว่าฉันไม่รู้เลยว่ามันเที่ยงคืนแล้ว นั่นเป็นคำพูดของบาบาร่าจริงนะครับ แบบไม่จกตาเลยนะ เรายกมาใส่ในเครื่องหมายคำพูด โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือการยกคำของผู้อื่นมาพูดแบบ direct speech นะครับผม ส่วน indirect speech นะครับ นั่นก็คือเวอร์ชันที่เรานำคำพูดเหล่านั้นที่ได้ถูกพูดไว้มาเล่าต่อ จึงไม่ต้องมากับเครื่องหมายคำพูดนะ เรามาฟังตัวอย่างกันหน่อยดีกว่าไหมครับผม เช่น Barbara said she hadn't realized it was midnight. Barbara พูดว่าเธอไม่รู้เลยว่ามันเที่ยงคืนแล้ว จากประโยคเมื่อสักครู่นะครับ รู้สึกกันไหมว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไป แน่นอนครับ tense ที่เราใช้นั่นเอง เก่งมากนะครับทุกคน เพราะปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ หากต้องการเปลี่ยนจาก direct speech เป็น indirect speech จะต้องมีไวยากรณ์ในประโยคบางจุดที่ถูกเปลี่ยนไป และแน่นอนว่าใน episode นี้เรามาฟังสรุปไปพร้อมๆกันคร่าวๆดีกว่าว่า จะมีจุดสังเกตใดบ้างที่ต้องเปลี่ยน ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันดังนี้นะครับ ก่อนจะไปฟังทั้ง สี่ ข้อนะ ฟังแบบสบายๆนะครับ จะทำอะไรอื่นควบคู่ไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง เรามาที่ข้อแรกกันนะครับ ดูว่าประโยคนั้นเป็นประเภทไหน อ่า ย้ำอีกครั้งนะ ดูว่าประโยคนั้นเป็นประเภทไหน เป็นประเภทบอกเล่า คำถาม หรือว่าคำสั่ง เพราะในแต่ละรูปแบบเนี่ย ก็จะมีโครงสร้างของรูปประโยคนะ และการเลือกใช้คำที่ต่างกันไป ข้อสังเกตมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ย เรามักใช้คำกริยานำอ่าอย่างเช่น say บวก that หรือ tell บวก someone บวก that แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่า that เราสามารถละไว้ได้นะครับ จะไม่ใส่ก็ได้อ่าข้อสังเกตที่ สอง ถ้าเป็นประโยคคำถามมักใช้คำว่า ask เป็นกริยานำนะครับ แล้วก็จึงใช้คำว่า if หรือ whether เข้ามาช่วยในการสร้างรูปประโยค ข้อสังเกตที่ สาม นะครับ ถ้าเป็นรูปประโยคคำสั่ง มักใช้คำว่า tell order ask จากนั้นจึงใส่กรรม แล้วใช้รูปกริยา to บวก verb infinitive เข้ามาช่วยในการสร้างรูปประโยคนะครับ เช่นตัวอย่างของประโยคบอกเล่านี้ เมื่อเป็น direct speech นะครับ ตัวอย่างเช่น She said the train arrived late this morning. เมื่อเป็น indirect speech นะครับ ก็จะเป็น She said that the train had arrived late that morning. ซึ่งแปลได้ว่า หล่อนพูดว่าเมื่อเช้าวันนั้นรถไฟมาสาย นี่ก็เป็นข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ สอง กันต่อนะครับ นั่นก็คือใช้ tense แบบใดนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าคำพูดที่ได้ถูกพูดไว้เนี่ยกับเวลาที่เรานำมันมาเล่าต่อ เป็นคนละเวลากันนะ tense ที่ได้ใช้หรือพูดไว้ในตอนนั้นเนี่ยจึงต้องถูกทำให้อยู่ในรูปของอดีตไปอีกขั้นหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น หากตอนนั้นผู้พูดพูดโดยใช้ present simple tense นะครับ เมื่อเรานำมาพูดต่อนะ จะต้องเปลี่ยนประโยคคำพูดนั้นให้อยู่ในรูป tense ใหม่ ที่เป็น past simple tense นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปอดีตไปอีกขั้น หรือว่าหาก tense เดิมของคำพูดเป็น present continuous tense นะครับ เมื่อถูกนำมาเล่าต่อต้องใช้ past continuous tense แทนนะครับ หาก tense เดิมของคำพูดเป็น present perfect tense เมื่อถูกนำมาเล่าต่อต้องใช้ past perfect tense แทนนะครับผม หาก tense เดิมของคำพูดเป็น past simple tense นะครับ เมื่อถูกนำมาเล่าต่อเนี่ยต้องใช้ past perfect tense แทนนะครับ และสุดท้ายนะครับ หาก tense เดิมของคำพูดเนี่ยเป็น future simple tense นะครับ โดยใช้ will เมื่อถูกนำมาเล่าต่อต้องใช้ would แทนเป็นต้นนะครับผม ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ He said I go for a walk every evening. เขาบอกว่าฉันออกไปเดินเล่นทุกเย็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น He said that he went for a walk every evening. เขาบอกว่าเขานั้นออกไปเดินเล่นทุกเย็น นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ มาดูต่อกันในข้อที่ สาม ดีกว่า ต้องเปลี่ยนคำสรรพนามที่ใช้บุคคลหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเรานำมาเล่าให้อีกคนฟัง สรรพนามที่จะใช้ก็จะต้องถูกเปลี่ยนนะครับ หรือว่าหากผู้ที่นำมาเล่าเป็นคนละคนกันกับคนที่พูด และพูดด้วยคำสรรพนามก็จะต้องใช้ต่างกัน ยังไงก็สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ใช้ให้ถูกก็แล้วกันนะครับผม ข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายเลย ต้องเปลี่ยนเวลาหรือสถานที่หรือไม่ นี่ก็เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะครับ หากมีการพูดไว้ต้องเปลี่ยนครับ เพื่อให้สอดคล้องกับเวลาที่ถูกนำมาพูดต่อว่ามันไกลจากปัจจุบันที่เราพูดตอนนี้มากนั่นเอง ก็แง่ละครับ ถูกพูดมาในอดีตอดีตนะครับ เช่นจาก yesterday เปลี่ยนเป็น the day before หรือ last week เปลี่ยนเป็น the previous week เป็นต้นนะครับผม เราฟังมาทั้ง สี่ ข้อแล้วทีนี้เรามาฟังตัวอย่างในรูปแบบ direct speech กันอีกทีดีกว่านะครับ ตัวอย่างเช่น He said I will call you tomorrow. เขาบอกว่าผมจะโทรหาคุณพรุ่งนี้ เมื่อเปลี่ยนมาเป็น indirect speech นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็น He said that he would call me the next day. เขาบอกว่าเขานั้นจะโทรหาคุณวันต่อมา และทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เรื่องนี้นะบอกตรงๆเลยว่าทำให้ผู้เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยงงในงงนะครับ แล้วก็เคลือบแคลงใจสงสัยมานักต่อนักแล้วนะครับ ก็หวังว่าใครที่ฟังพอดแคสต์นี้ จะได้นำจุดสังเกตที่ได้ฟังไปปรับใช้ในการเรียนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประโยคกันนะครับผม และสุดท้ายท้ายสุดนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ See you soon.